Viva Viva อ่านว่าอะไร Viva รุ่นอะไรครับคุณไม้
คาสโป
Castpro
คาสโป
Castpro นะฮะ รุ่นใหม่เป็นเบอร์ 500 5,000 5,000 มีตัว
500
RC กับ LC LC ก็มาจากหมุนซ้าย RC ก็คือหมุนขวา สีครับที่เห็นครับคือสีดำ สีทอง สีเงิน สีแดง สีม่วงฮะ ตามนี้เลย ตามที่เห็นครับ มาแค่อย่างละนิดอย่างละหน่อยพอขายเราก็โอเคแล้วนะ สินค้ามีจัดจำหน่ายที่ข้ามขอบนะฮะ สีนี่ตามนี้ เบอร์ 5,000 เป็นรอกอะไรดี รอกเบส เอาไว้ตกอะไรครับคุณไม้
หน้าดินก็ได้ครับ
ตกหน้าดินก็ได้ สวายก็ได้
ก็ได้ครับ
เอาไปตีปลาดุกได้ไหม ก็ได้อยู่อ่ะ
ได้อยู่แต่
ต้องเหยื่อหนักหน่อย
ไม่ว่าไว้
ต้องเหยื่อหนักนิดนึง ตัวเนี้ยเบอร์ 5,000 คุณไม้ present หน่อย สวยมาก ลูกปืนเท่าไหร่ครับ
ปืน761ครับ
แถม one way one way ลูกปืนตีกลับอีกหนึ่งนะฮะ ตัวนี้เป็นไงคุณไม้ knob ลื่นไหม
ลงก็ได้อยู่
ลื่นพอได้นะ Star Drag เป็นไร มีคลิกไหม Star Drag มีเสียงคลิกไหม เบรกตัวนี้ผมลองจับตอนแรกรู้สึกแน่นมาก แน่นนะ คือแบบสมมติว่าเราคลายออกหมดอะเอามือหมุนหมุนหมุนนี่คือยังมีความหนืดอยู่นะฮะ แต่ถามว่ากด free spool แล้วความลื่นถือว่า ลื่นอยู่นะ ลื่นอยู่นะ ดูไม่เห็น ดูไม่เห็นไม่เป็นไร มันมีตัวปรับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร คอน spool ฝั่งนี้นะฮะ
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ซ้ายขวา ปรับคอนซ้ายขวา ดูครับ ตัวกด free spool อยู่ตรงนี้นะฮะ จุสายอะไรคุณไม้บอกหน่อย
สาย16 ปอนด์200 ลา
16 ปอนด์เท่าไหร่นะ
200 ลาครับ
200 หลา
แล้วก็
แล้วก็สายอะไรอีก
20 ปอนด์160 ลาครับ
แล้วมาดูตรงหน้าตัดตรงนี้ ตรงนี้
ครับผม
เอ็นหน่อย เอียงนิดนึง ถ้า 0.35 หน้าตัดนะ โอ้โห 250 เมตร 0.35 นี่ประมาณ PE 2 วะ
ใช่ครับประมาณ
ได้
10 ประมาณ 12 ปอนด์ครับ
เยอะมากนะ ใช่
ภาษาเอ็น
เห็นบางคนก็ไป
ภาษาเต็ม
ลงเรือประมงไปตก ลอยอินทรีกัน มันก็ได้อยู่นะ เบอร์ 5,000 นี่เบรกหนัก เบรกหนักมาก หน้าตัด 0.4 ก็ใส่สายได้ 190 เมตร เมตรนะฮะ ไม่ได้หลานะฮะ เมตรนะ ดูโครงสร้าง body ครับ ขาจับก็ถือว่าแข็งเหมือนกันนะ นี่ เรามาดูนี่ ลูกปืน ลูกปืนตัวนี้อยู่ที่ 7+1 ถ้ารุ่นก่อนนี่มันเป็นแค่เท่าไหร่นะ 2+1 หรือว่า 4+1 ลูกปืนก็ 7+1 นะครับ รุ่นใหม่ของ Viva ตัวนี้นะครับ ตัว Castpro เบอร์ 5000 LC นะฮะ มีคลิกเสียงนะเดี๋ยวพอดีลูกค้าเข้าร้าน คลิกเสียงดีเราจะสาธิตให้ดู นะฮะ คลิกเสียงนะ น้องแป้งครับ เดี๋ยวให้คุณน้องมาหมุน เปิดคลิกเสียงตรงนี้นะ เปิดปิดตรงนี้ พอดีคุณไม้ลูกค้าเข้าครับ ลองหมุนสิ หมุนถูกด้านไหม เอาด้านนี้ไปอยู่ด้านหน้า อันนี้ใส่เอ็นออก ถูกแล้วดัด <laughs> ถูกแล้ว อันนี้อยู่ด้านหน้า ตั้งงี้ลองหมุน หมุนเป็นไหม เอาอันนี้เงียบใช่ไหม เงียบเสร็จปุ๊บ เอาเปิดเสียง คลิกเสียง เอียงเอียงเอียง กดลง หมุน คุณไม้มาละ หมดหน้าที่ละ ไป ดูหมดหน้าที่ละ <laughs> นี่ ดังสะใจไหมไม้
ก็ดังได้ดีครับ
ระบบเฟืองด้านในนี่เป็นสแตนเลสด้วยนะ
ใช่ไหม ใช่ไหม
นี่ ดูนี่
เอาดูตั้งไง
ดูครับ เอาคุณไม้ช่วยแปลหน่อย พูดด้วย
ลูกปืน one way ครับ แคมบอล
ลูกปืน one way anti reverse คือการตีกลับนะฮะ
ก็ใช่ก็เป็นลูกปืน one way ครับ
ใช่ แล้วก็ตัว
แล้วก
rigid chrome นี่อะไร
็ เป็นของสร้างแข็งแรงครับเป็นไอ
วัสดุที่
เป็นเฟรมทองเหลืองครับ
เฟรมทองเหลือง
แต่เขาเคลือ
เคลือบโครม
บสีเคลือบโครมครับใช่
เคลือบสีอย่างดีนะ
โครมนะครับ
ปกติเมื่อก่อนนี่เคลือบมาสีจะถลอกง่ายมาก แต่ตัวนี้คือ
ครับอันนี้เคลือบโครม
ปรับปรุงขึ้นมาใหม่แล้ว เคลือบเป็นสีโครมมันจะมีความ
เคลือบโครม ชุบ
ชุบนะ
ใช่ใช่
ความหนาขึ้นมานะฮะ
ครับแล้วก็นี้
เป็น anodize อลูเนาะผ่านไป
อันนี้เป็น spool อาลูครับ
spool อลูมิเนียมครับ
ครับที่ทำจาก CNC ครับ
เป็น CNC ขึ้นมา เป็นหล่อรูปขึ้นมาเลย นะฮะ
อันนี้บอกว่าจะเป็นไม่เป็นไอตัวเฟือง
ตัวเฟือง
จะเนียนครับ เนียนแล้วก็ไอเบรก star brake star track
Star Rack คือตัวนี้
brake system
brake system นะครับ
ครับ ระบบเบรก แล้วก็อันนี้บอกว่าจะเป็นไอ ปรับกันคอนสปูซ้ายขวาครับ
ปรับคอน spool ซ้ายขวานะฮะ
ตัวนี้ซ้ายขวาครับ
ซ้ายขวา โอเค ก็ไม่มีเบอร์บอกนะ ปรับคอนนะฮะ
นี่ครับ
ก็ลองเวลาเช็คทำไงคุณไม้ ค่อยๆโยกนิ้วนะฮะ เราก็จะรู้แรงเหวี่ยง การไป อันนี้ก็คอนมากไป ลองดูใครที่เคยตีหรือว่ายังไม่เคยตีลองศึกษาดูนะฮะ ถ้าเราได้เอารอกตัวนี้ไปรีวิว เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง ตัวนี้สเปคข้างกล่องก็จะบอกว่า 5,000 LC ตัวนี้หมุนซ้ายนะฮะ รอบของตัวนี้อยู่ที่ 5.2 นะครับ ลายก็ 16 ปอนด์ 200 ยาร์ด 200 หลา นะฮะ ตามนี้ลูกปืน 7+1 นี่ถือว่าในระดับนี้ถือว่าเยอะมากเลยครับ ภายในกล่องมีอะไรไหมคุณไม้ อันนี้ purple ก็คือสีม่วงนะฮะ
สีม่วงใช่แล้วครับอยู่ในกล่อง
ไดอะแกรมมันจะอยู่ตรงนี้
ครับ
ไดอะแกรมอยู่ตรงฝาเนี่ยนะครับ
แล้วก็จะมีถุง
ในกล่องก็จะมีถุงผ้าให้นะฮะ
ครับถุงผ้าให้ครับ
มีถุงผ้าให้เป็นผ้า คล้ายๆผ้าอะไร ผ้ากำมะหยี่ นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะบอกตัวเลขต่างๆประกอบคู่กับชิ้นส่วนตัวด้านนี้นะครับ
จะเป็นชิ้นส่วน
ก็ลองดู ลองศึกษาดู ตัวนี้ก็จะมีเข้ามาอยู่แค่ สีแดง สีม่วง สีเงิน สีทอง และสีดำนะฮะ นี่ 3 สี 1 สี 2 สี 3 สี 4 สี 5 สี ผมว่าตัวนี้น่าจะขายดี เหมือนอาบูเลยเนาะ
ไม่ดื้อนะจริง
<laughs>
ครับผมก็ขอให้สีนี้ก็สวย
ผมก็ชอบ
ก็สี
แม่เขาชอบสีม่วงอยู่แล้ว ความรักสีม่วง
มันเล่นกับสี
<laughs>
เต้น
ใช่ สวย น็อปก็สวย บอกเลย ความแตกต่างมีอะไรอีกไหม คุณไม้ มีอะไรจะแนะนำไหม
ไม่มีครับ
ดูวัสดุโดยรวมนี่ถือว่า
ดีครับ
โอเคเลยนะ ดีเลยนะ
ผมไม่เฟืองเนียนด้วยครับ
ราคาแรงไหมคุณไม้
ไม่แรงครับ
โอ้ ราคาไม่แรงด้วย
ไม่แรงไม่แรง
ราคานี่ งบเท่าไหร่ดี พันมีทอนปะ
ผ่านว่ามีทองครับ
พันไม่มีทอน
แต่เกือบจะมีครับ
แต่เกือบจะมีทอน อ้าวตายละ ราคาน่าลุ้นเลยสิ
ครับ
โห แต่ชอบ อยากดูสีไหนดี ขอไม้ถนัดไหน หมุนซ้ายหมุนขวา หมุนขวาใช่ไหม ลองสีเงินดู
มันสวยครับ
หมุนซ้าย เอาหมุนขวา หมุนขวา ลื่นไหม
ก็เรือนอยู่ครับเรือนใช้ได้อยู่ครับ
ลื่นนะคุณไม้บอกว่าลื่นมากเลย
เรือนอยู่ครับเรือนเนียนก็เนียนครับ
ลื่นและเนียน ไหนลองกด free spool แล้วก็หมุนลูกล้อตัว สายหน้าไปด้วยไหม อ้าว ไปไหลตามนะฮะ ไหลตาม ไหลตาม ถ้าปลาลากอ่ะ ปลาลากก็ไหลตาม เปิดเสียง
บายตาม
ไหลตาม ไหลตามนะฮะ อ้าว ฟังคลิกอีกทีนึง สับเร็วๆเลย แฟรชเลย โอ้โห ถ้าไปตกทะเลนี่ถ้าจะมันนะ ช่วงนี้นี่กำลังหาแพลนหาทริปที่จะลงไป คุณไม้บอกราคาก่อน ลูกค้าเข้าร้านอีกแล้ว
1,080
เอา 1,080 บาท มีค่าจัดส่งอีก 80 บาท รวมกันทั้งหมดทั้ง ถ้าเราซื้อ 1 รอกแล้วก็พร้อมจัดส่งนะ สรุปว่า 1,160 บาทนะฮะ แต่ถ้ามารับรอกที่หน้าร้านจริงๆนะ 1,080 บาทมาเลย มีทั้งหมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวานะครับ เป็นเบอร์ 5,000 5,000 ก็มีสีดำ สีทอง สีเงิน สีแดง สีม่วงนะฮะ ภาพตามที่เห็นเลยนะฮะ 1,080 บาท มีเฉพาะเบอร์ 5,000 เท่านั้นนะ 5,000 หมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวา ถามว่ามีเบอร์เล็กไหม เบอร์เล็กเรารู้สึกว่า น่าจะมีอยู่นะ นี่เบอร์เล็กอยู่นี่ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูทีหลังนะฮะ ไปละ เดี๋ยวไปกันก่อน อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลานะฮะ เป็นรอกเบอร์ 5,000 Viva Castpro นะฮะ ม่วงแดงเงินทองดำ ค่าส่ง 80 บาท สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ นี่ครับ ใต้คำอธิบายผมจะทิ้งวิธีการสั่งซื้อจับจองได้นะฮะ สินค้ามาไม่เยอะครับ รอบนี้นะครับ โอเค ไปกันก่อน ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามครับ
เปิดบ่ออยู่ไหมครับเดี๋ยวนี้ ไม่ได้เปิดแล้วครับ